ช่วง Overview สนับสนุนโดย ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี for good morning เอส ซี Asset
การประชุมนโยบายของธนาคารกลางยุโรปว่า อี ซี บี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสร้างความประหลาดใจให้กับตลาดนะครับเพราะว่า อี ซี บี มีการประกาศผ่อนคลายนโยบายการเงินทั้งการดำเนินนโยบายดอกเบี้ยติดลบด้วยการลดดอกเบี้ยทางการเงินของยุโรปมาอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และมีการลดดอกเบี้ยเงินฝากลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้การฝากเงินที่ยุโรปนั้นดอกเบี้ยจะติดลบไปถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีการดำเนินมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี เพิ่มเติมเป็น แปดหมื่น ล้านยูโรต่อเดือนจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมปีหน้าตรงนี้เองนะครับที่พอมีผลการประชุมออกมากระทบต่อค่าเงินยูโรให้อ่อนค่าลงมาทันทีถ้าดูจากกราฟเห็นนะครับว่าเงินยูโรตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งยูโรปรากฏว่าเงินยูโรนั้นอ่อนค่าลงมาอย่างที่เราเห็นแล้วก็มีการอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้มีเงินร้อนไหลเข้ามาในเอเชียทั้งตลาดหุ้นและตลาดเงินเช่นตลาดหุ้นไทยถ้าดูจากกราฟนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าตลาดหุ้นไทยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานั้นนักลงทุนต่างประเทศเป็นผู้ที่ซื้อสุทธิตลาดหุ้นไทยไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทและตลาดหุ้นไทยก็เดินหน้าขึ้นแตะ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดในวันนี้เช่นกันนะครับคุณไพบูลย์ นรินทรางกูลประธานเจ้าที่บริหารของทิสโก้ได้กล่าวนะครับว่าช่วง สาม ปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยมีเงินไหลออกไปประมาณสัก สี่แสนล้านบาทปีนี้นะครับเริ่มมีเงินไหลกลับเข้ามานิดหน่อยแต่ถึงแม้จะมีเงินไหลออกแล้วก็ตลาดในปีที่แล้วอาจจะไม่สู้ดีนักแต่ว่าโดยรวมแล้วผลการดำเนินงานของตลาดหุ้นไทยถือว่าดีติดอันดับหนึ่งในสามของโลกเพราะฉะนั้นจึงเป็นน่าสนใจของต่างชาติอยู่บ้างอย่างไรก็ตามคาดว่าเงินทุนคงจะไหลเข้ามาไม่มากนักเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของการเมืองครับแต่คาดว่าเงินทุนนั้นน่าจะไหลเข้ามามากขึ้นหลังจากที่ไทยมีการผ่านประชามติร่างรัฐธรรมนูญแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับที่เงินไหลออกมาจากยุโรปยังส่งผลต่อค่าเงินบาทอย่างชัดเจนเช่นกันถ้าดูทิศทางของกราฟค่าเงินบาทจะเห็นเลยนะครับว่าค่าเงินบาทขณะนี้แข็งค่าที่สุดในรอบกว่าเจ็ดเดือนด้วยกันนะครับจึงมีคำแนะนำออกมาจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยว่าภาคธุรกิจโดยเฉพาะผู้ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกต้องบริหารความเสี่ยงเนื่องจากว่าในระยะสั้นคงจะเห็นเงินบาทไปแตะที่ประมาณ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับและถึงแม้เงินบาทจะแข็งค่าขึ้นแต่ว่าศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์คาดการณ์ว่าค่าเงินบาทถือว่าไม่แข็งค่าขึ้นมากนักเพราะว่าเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านถ้าดูกันนะครับปรากฏว่าเงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นมาเพียงแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าเทียบกับริงกิตมาเลเซียปรากฏว่าริงกิตแข็งค่าขึ้นถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และค่าเงินรูเปียอินโดนีเซียแข็งค่าขึ้นมาถึง ห้า จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงเป็นไปได้น้อยมากที่การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมเพื่อลดดอกเบี้ยให้เงินบาทอ่อนค่าลงนะครับซึ่งคาดว่ากนง.นั้นจะยังไม่ใช้แนวทางลดดอกเบี้ยเพราะต้องจับตาดูผลกระทบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ซะก่อนแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับคงต้องติดตามการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มีนาคมซึ่งคาดว่าจะให้ความสำคัญกับการปฏิรูปภาคการธนาคารพาณิชย์ในประเทศญี่ปุ่นเพื่อให้ปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นแม้แต่ดอกเบี้ยในประเทศของญี่ปุ่นนั้นยังอยู่ในระดับต่ำ รวมถึงการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก มีนาคมนี้ว่าจะออกมาอย่างไรซึ่งคาดว่าในช่วงนี้ธนาคารกลางสหรัฐนั้นอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านดอกเบี้ยแต่มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะขึ้นดอกเบี้ยมากที่สุดถึงสองครั้งนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจะทำให้ค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าลงไปแตะระดับประมาณ สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ สัปดาห์หน้าแล้วนะครับที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันสิบหก จะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเรามักจะเห็นภาพการซื้อขายรถยนต์ที่คึกคักนะครับแต่ปรากฏว่าในปีนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยกลับมองว่าทิศทางของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยยังอยู่ภาวะความเสี่ยงสูงนะครับอาจจะหดตัวได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะไตรมาสที่หนึ่งที่มีโอกาสหดตัวสูงเพราะว่ามีการเร่งซื้อรถยนต์บางกลุ่มไปแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเลี่ยงผลกระทบจากการปรับขึ้นราคารถยนต์หลังจากมีการปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตรถยนต์ใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับซึ่งถ้าเราไปดูตัวเลขยอดขายรถยนต์พบนะครับว่ามีการหดลงมาอย่างต่อเนื่องในปีที่แล้วนะครับยอดขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสอง คันถือว่าลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี ห้าเจ็ด แล้วนะครับส่วนปีนี้นะครับคาดว่าจะลงอีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นยอดขายเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสอง ถึง เจ็ดแสนหกหมื่น คันเท่านั้นนะครับซึ่งยอมรับว่าตลาดรถยนต์ปีนี้คงได้รับปัจจัยลบเพิ่มเติมจากปัจจัยแล้งที่น่าจะรุนแรงกว่าปีที่แล้วราคาสินค้าเกษตรยังคงตกต่ำต่อเนื่องเฉพาะราคายางนะครับซึ่งถือว่าย่ำแย่มากแล้วก็มีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังคงอยู่ในระดับสูงมีความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อขณะที่ภาคการส่งออกก็มีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าและก็รวมไปถึงการทยอยปรับขึ้นราคารถยนต์ในปีนี้เพื่อรับกับภาษีสรรพสามิตรถยนต์ใหม่ในระดับที่มีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนบาทซึ่งอาจจะกระทบต่อยอดขายรถยนต์ในช่วงไตรมาสแรกค่อนข้างมากหลังจากที่เสร็จสิ้นช่วงส่งมอบรถยนต์ที่มีการจองซื้อไปตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับทางนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการประเมินนะครับว่ายอดขายรถยนต์ในปีนี้ถ้าแยกตามประเภทนะครับ เอส ยู วี จะทรงตัวขายได้ประมาณสัก ส มหมื่นสามพัน คันเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับปีก่อน ส่วนรถยนต์ Eco Car น่าจะขายได้ประมาณ แปดหมื่นสองพัน คัน และถือว่าหดลงไปประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันนะครับรถยนต์ประเภท ปิกอัพ นะครับคงขายได้ประมาณสัก สามแสน ตันด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าโดยรวมแล้วหดลงมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งถือว่าปีนี้เป็นปีที่ท้าทายผู้ประกอบการรถยนต์เป็นอย่างมาก จึงมีการประเมินกันนะครับว่าค่ายรถยนต์แต่ละแห่งจะต้องมีการใช้กลยุทธ์หลายด้านเพื่อรักษาผลการดำเนินธุรกิจ ซึ่งนอกจากต้องมีการผลักดันยอดส่งออกแล้วค่ายรถยนต์จะมีการเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีศักยภาพผ่านการออกรถยนต์รุ่นใหม่ๆและการปรับโครงสร้างทางธุรกิจให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นครับ
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Mornings เอส ซี Asset